สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Series หมดไฟนะคะ คุณผู้ชมเคยอยู่ในอาการแบบนี้ไหมคะ ที่งานสับสนปนเปเต็มไปหมด แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกจัดลำดับความสำคัญไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะอาการที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้ถึงอาการหมดไฟนี้ด้วยกันค่ะ ไปติดตามชมด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เอกก็อยู่กับพี่อ้อนค่ะ ธารินีกุลชนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้การฝึกอบรมของมูลนิธิจิตรักนะคะ หรือว่า Cornerstone Counseling Foundation นะคะ พี่อ้อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อนคะถามกันเลยนะคะว่าปกติเนี่ยเวลาเราทำงานหรือว่าเราทำอะไรที่เหน็ดเหนื่อยมานะคะ เราก็จะมีอาการที่เรียกว่าหมดไฟหรือว่า burnout นะคะ เป็นคำที่ฮิตมากๆนะคะ แล้วทีนี้เอกก็เลยอยากจะถามว่าจริงๆแล้ว burnout หรือว่าหมดไฟเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
เป็นคำถามที่น่ารัก แล้วก็หลายครั้งเราชอบพูดจาทับศัพท์ดังนั้นแต่พี่อ้อนจะชอบเรียนรู้คำงั้นลองมาฟังคำที่เป็นที่มาของคำว่า
ค่ะ
burn out ก่อนดีไหมคะคำว่า
ค่ะ
burn out เนี่ยมาจากภาษาอังกฤษสองคำรวมกัน คือ burn กับ out burn ก็แปลว่าถูกเผาไหม้ใช่ไหมคะ
ถูกเผา
out ก็แปลว่าหมดไป
ค่ะ
งั้นถ้าคุณเอา burn out มารวมกัน ก็แปลว่าการถูกเผาไหม้หมดไป
อืม
และถ้าเห็นภาพชัดก็ง่ายๆ คุณขับรถมาทำรายการ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ขยันเติมน้ำมัน อีกไม่นานรถของคุณก็เคลื่อนต่อไปไม่ได้ เพราะว่า เชื้อเพลิงถูกเผาไหม้หมดไป
เผาไหม้หมดไป
หรืออีกภาพหนึ่งที่เป็นง่ายมาก ก็คือฟืนที่กำลังเผา นึกถึงภาพฟืนกำลังถูกเผา
ค่ะ
ไม่นานก็หมดและ หรือถ่านหิน ถ่านหุงต้ม ที่ถูกเผาไหม้ทั่วก้อนแล้วกำลังแดงๆ
ค่ะ
แล้วกำลังจะมอดเหลือแต่ขี้เถ้า นั่นคือคำว่าถูกเผาไหม้หมดไปหรือ burn out ดังนั้นเมื่อเอาคำว่า burn out มาใช้กับสภาวะทางอารมณ์ก็ไม่ต่างกันค่ะ ก็หมายถึงว่าเป็นสภาวะที่คุณอยู่ในจุดที่เกิดความเมื่อยล้า ทางอารมณ์หรือร่างกาย ความรู้สึกพลังงานต่างๆ มันกำลังถูกใช้ไป จนกำลังจะหมด แต่ว่าเวลา burnout ทางอารมณ์และร่างกายเนี่ยมันก็มี ผลตามมาอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แต่คร่าวๆความหมายก็คือภาวะของการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
อืม
ทางอารมณ์และหมดไฟ
พี่อ้อนคะแล้วสัญญาณหรือว่าอาการที่บ่งชี้ชัดว่าเรากำลังมีอาการหมดไฟหรือว่า burnout นี่มีอะไรบ้างคะ
คงจะเริ่มจากตัวเองก่อน ก็คือว่าคุณจะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เคยทำอะไรที่เคยสนุกสนาน มันกลายเป็นความจำเจซ้ำซาก
ค่ะ
พยายามที่จะคิดสร้างสรรค์ก็คิดไม่ออก
ค่ะ
เกิดความถดถอยค่ะประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วไปถึงจุดที่ว่าหาความชื่นชมยินดีหรือความสนุกความสุขไม่ได้ เป็นความเครียดในระดับที่รบกวนมากพอสมควร อันนั้นสังเกตจากตัวเอง แต่ถ้าสังเกตจากคนรอบข้าง คุณจะเห็นว่าปฏิสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนอื่น มันเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมีความไม่ลงรอย การสื่อสารไม่เข้าใจกัน เกิดความขัดแย้งอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือน และอีกสัญญาณหนึ่งก็จะกลับมาที่ตัวเองอีกสัญญาณทางร่างกายก็อาจจะบอกได้
ค่ะ
สังเกตจากการรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเมื่อยล้า บางคนกลับถึงบ้านวางกระเป๋าปุ๊บ
อืม
ไม่อยากขยับไปไหน
แผ่นอน
ใช่ แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องการนอนคนที่ burnout รู้สึกไม่อยากทำอะไรอยากจะนอนอย่างเดียว แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
ยิ่งนอนยิ่งเหนื่อย ยิ่งนอนยิ่งเพลีย เพราะว่าการนอนจากการ
ค่ะ
burnout เป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพ แล้วคุณไม่ได้นอนไม่ได้พักจริงๆมันเป็นแค่ถ่านหมดใช่ไหม
อืม ค่ะ
หมดไฟฮะมันต่างกับการนอนที่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นนี่คือข้อที่เป็นทั่วๆไปที่จะสังเกตว่า เอ๊ะ คุณกำลัง ฉันกำลังอยู่ในภาวะหมดไฟหรือเปล่า สังเกตตัวเอง สังเกตจากปฏิกิริยากับคนรอบข้างนะคะ
อืม
แล้วก็อาการทางกาย คุณรู้สึกเหนื่อยเกินไปไหม เหนื่อยเกินจริงหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
รู้สึกหนักๆประมาณนี้ค่ะ
โดยสรุปแล้ว สัญญาณของอาการหมดไฟก็สังเกตได้ง่ายๆสองด้านค่ะ คือ หนึ่ง เริ่มจากการสังเกตที่ตัวคุณเอง ในด้านของจิตใจว่ามีอาการเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ขาดแรงจูงใจในการสร้างสรรค์งานเป็นระยะเวลานานที่ต่อเนื่องหรือไม่ จากนั้นมาสังเกตว่าร่างกายมีการตอบสนองต่อความเครียดอย่างไร บางรายอาจจะมีอาการปวดหัว ปวดหลัง หรือผดผื่นขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุก็เป็นได้ และ สอง สังเกตปฏิกิริยาของคุณกับคนรอบข้าง ว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่หรือไม่ค่ะ อันตรายหรือว่าผลกระทบที่ตามมาจากอาการหมดไฟหรือว่า burnout นี่มีอะไรบ้างคะพี่อ้อน
ค่ะ ถ้าจะพูดถึงอันตรายจากอาการหมดไฟ คนแรกที่รับไปเต็มๆเลยก็คือเจ้าตัวที่ตกอยู่ในภาวะอาการหมดไฟ
ค่ะ
ก็คือว่าสิ่งที่เคยสนุกก็ไม่สนุกแล้วประสิทธิภาพในการทำงานก็ถดถอย
อืม ค่ะ
ความสร้างสรรค์หายไปถูกไหมคะ กระทบกับแรงบันดาลใจ
ค่ะ
กระทบกับ
อืม
ประสิทธิภาพ ศักยภาพและความสามารถ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ทันระวังตัวหรือไม่ทันเฉลียวใจว่า
ค่ะ
อยู่ในภาวะอาการเครียดจนถึงกับหมดไฟนะ ก็ปล่อยให้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง
อืม
ก็ทำให้เสียงานเสียการอาจจะต้องถูกไล่ออกหรือลาออกเองอย่างนั้นก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่สิ่งที่ตามมาก็คือกระทบกับคนรอบข้าง เช่นเพื่อนร่วมงาน
อืม
สมาชิกในครอบครัวหรือคู่รัก
ค่ะ
ก็คือกระทบหมด เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยหมดไฟแล้ว แล้วเราก็ไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะระมัดระวังว่าคำพูดของเราท่าทีทัศนคติของเราจะอาจจะไปกระทบกับคนรอบข้างหรือเปล่า
ค่ะ
ดังนั้นผลกระทบที่ตามมาก็มีทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่น
อืม
และกับชิ้นงานที่ทำค่ะ
คุณผู้ชมคะอาการหมดไฟเนี่ยนะคะ เป็นอาการที่ฮิตมากเลยล่ะค่ะในหมู่ของคนทำงานนะคะ เพราะว่านอกจากจะส่งผลกระทบทางด้านร่างกายแล้ว จิตใจนะคะ ยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพแล้วก็ปริมาณงานที่คุณทำด้วยล่ะค่ะ ชักน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมาติดตามชมกันต่อนะคะ ว่าอาการนี้มีสาเหตุหรือว่าที่มาที่ไปยังไงอย่าพลาดชมค่ะ